สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจะแนวทางวันพุธ 28 เดือน 1 มกราคม 2569 จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาวันพุธ 28 มื้อนี้ก็สรุปแนวทางย้อนหลังกันก่อนเนาะ แนวทางวันที่ 26 วันจันทร์จ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้า สำหรับสูตรเด่นให้เด่นวิ่งรูด2ตัวจะให้เด่น7กับ9วิ่งรูดจ้าชุดคันนี้ให้เด่น6จับให้3คู่ สำหรับผลจะ6ตัวคือ 3009 32แนวทางหวยลาวพัฒนาเลขล่างสรุปให้2แบบจ้ะแบบนี้เนาะล่างชุด6ตัวนี่คือ30ผ่านไปแต่สำหรับล่างชุด6ตัวของเฮาจะฝั่งลาวด้วยจ้ะ สำหรับ2ตัวล่างสุด4ตัวของเฮาจะลุ้นกันประจำคือ09อ้าวสำหรับ09นี่ปังได้อีกจะปังต่อเนื่อง ปังบ่หยุดสุดบ่อยู่กันเลยทีเดียว09ของเฮามี90จ้า โตเน้นเลย โตเน้นนี่ปานจับว่างเลยจ้าลาวพัฒนาช่วงนี้ เด่น9วิ่งรูด9ของเฮามาจ้า3ตัวบน9 3 2 2ตัวบน3 2เนาะ สำหรับบนนี่ถือว่าพลาดไปสูตร3ตัวบนของเฮาเสียดไปแต้มเดียวเกือบแตก3ตัวโตจ้าโอ้โห นิดเดียวนิดเดียวเนาะตัวเน้นเลยจับให้8 2 3เข้ามา9 3 2จ้าพี่น้อง เด่น9มีบ่จับใส่ไปเอา8มาจับใส่2 3สำหรับ2 3นี่สูตรเม็ดเดียวจับใส่8 2 3เม็ดเดียวเด่นเก้ามีกับบ่จับใส่เนาะถ้าบ่สั่น3ตัวโตเน้นเลยแต้มเดียวแต้มเดียวจ้ะ8กับ9สำหรับสุด3ตัวบนของเฮาเกือบไปอีกแล้ว โอเคเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจะถือว่าปังต่อเนื่องกันยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามละกันเนาะ ปังแล้วปังอีก ปังบ่หยุดชุดบ่อยู่กันเลยทีเดียว หลายงวดติดแล้วเด้อนี่พี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาของเฮาเนาะตัวที่จับคู่ได้นี่คือเขาจักงวดละ1วันที่26 2 23 3วันที่19มาวิ่งลูดจ้ะ4ตัวประกบตัวจับคู่ได้นี่คือ4งวดติดแล้ว5 6 7โอ้โห8โอ้8งวดติดเนาะ ถ้ารวมทั้งวิ่งรูดกับ9งวดติด10งวดติดกันพอดี เอาโอเคจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาตามนี้ได้จะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่กันฟังได้เนาะสำหรับวันที่28มื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจากก่อนสิไปรับชมรับฟัง สูตรเดิมสูตรลักจะลาวพัฒนามื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรเม็ดเดียวกันก่อนจ้าเม็ดเดียวนี่คือให้เด่นวิ่งรูดโตเดียวจ้าสำหรับเม็ดเดียวก็ถือว่าปังได้อีกจ้า เม็ดเดียวให้เด่นวิ่งรูดโตเดียวจ้าแข็งๆเลยเด่น2วิ่ง2รูด2 ฟัน 2มา เข้ามา3 2ของเราได้2 3จ้าสูตรเม็ดเดียวนี่เน้นพิษโตเนาะ ปังทั้ง2สูตรตัวละพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาวัน ที่26จ้า เปรียบเทียบใส่กันได้จ้าสำหรับลาวพัฒนาลงให้2สูตรจ้า ก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็อยากให้เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นจะมีเข้าและก็มีหลุดจะมีตัวมักตัวชอบตัวชนก็คอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบตัวชนสามารถปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เลขเด่นให้ โอ้เด่นตัวเก่าตัวนี้เด่น2กับ8วิ่งรูดจ้า มักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้ะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮา2สิยังอยู่หรือบ่อันนี้ เปรียบเทียบเบิ่งเด้อพี่น้อง รอบก่อนมาบนเนาะ จับให้เป็นแนวทางเด่นละ4คู่2มื้อนี้คำตัวเก่า2 3เนาะ2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2สำหรับ8 8008 8118 8228 8338เบิร์ดเลขเด่นจ้า สำหรับเบิร์ดเลขเด่นของเฮานี่เด่น2กับ8เนาะ22กับ88สำหรับแนวทางมื้อนี้เด่น8กับ2ตัวชน2กับ2ตัวชนจ้า สูตรเม็ดเดียวกับโซนเด้อพี่น้องสูตรเม็ดเดียวนี่โซน3ตัวเลย3 3ชุดกันจ้า กัน7 7 8 8 7 7 9 9 7 7 0 0 7 3ตัวบน 782 162จ้ะ เขียน126ก็เป็น162 536 307สำหรับตัวเน้นของเฮาจ้าลาวพัฒนามื้อนี้ตัวเน้น3ตัวบนเน้นไป307 162กันจ้า7007 8228 8118 2442 2662เบิดเลขเด่น8822มื้อนี้เน้น88ละกันจ้าสำหรับเด่นประจำวันก็มี88มื้อนี้เน้นไป88ละกันจ้า เพื่อมาเอาสำหรับแนวทางของเฮาตามนี้เลยเนาะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆบนล่างละกันจ้าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมแนวทางใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามไว้กดสั่นกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้าฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า